กัปตันต้อม Thailand Slow Life เนี่ยเขาก็เอาคลิปนี้มาคลิปนี้แชร์กันเป็นไวรัลเลยการถามกลับไอ้อะ ว่าถ้ามีรูปกับคนไหนอะเราต้องเป็นเหมือนคนนั้นใช่ไหมแต่ฉันมีรูปกับธรรมนัสฉันต้องเป็นคนธรรมนัสฉันไม่รู้อนุทินต้องเป็นคนทำอนุทินไหมงั้นไอ้มีคดี112อะใครถ่ายรูปกับไอ้คนนั้นต้องแบบ112ล้มเจ้าด้วยใช่ไหมอะไอ้อึ้งนะ
ไอจุกครับ
คลิปนี้ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยพูดแบบเนี้ย มีดาราคนหนึ่งก็ไปดาราสาวคนหนึ่งก็ไปเป็นการจ้างงานอย่างเงี้ยของดาราสาวเนี่ยเขาไปแต่อย่างผมเขาเชิญไปร่วมงานอย่างเงี้ยอย่างนี้ดาราสาวเขาเกี่ยวด้วยไหม
เออ เออ
ผมยกตัวอย่างถ้าวันนี้คนคนนี้รู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้แล้วต้องไปเชื่อมโยงกับคนนี้คนนั้น
เออ เออ อืม
ผมถามคุณไอซ์บ้าง
อืม
อันนี้ผมไม่ได้กลัวนะแต่ผมถามความเป็นจริงว่าวันนี้ตัวคุณไอซ์เองนะก็ถูกดำเนินคดีในข้อหา112 ถูกไหมโดน
อืม
อืม
เรื่อง หมิ่น
อืม
อืม
นะหมิ่นท่านใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็มีรูปอยู่กับคนอื่นในลักษณะของคดี112ด้วย
เออ อืม
อืม
ผมถามว่าเอาแล้วอย่างเงี้ย คุณไอซ์เนี่ยคนเขาถามว่าคุณไอซ์ เนี่ยเป็นพวกล้มเจ้า มันเป็นแบบนั้นไหมล่ะ
โอ้นี่มีคนเขียนบทให้หรือเปล่าคะก็เป็นการตอบโต้ที่
คุณไอซ์ใจเย็น
โอเคนะ
คุณไอซ์ใจเย็นๆคือถ้าถามอะวันเนี้ยผมแค่อยากจะถามผมแค่อยากจะบอกคุณไอซ์ แค่ว่าวันเนี้ยเราแค่มีภาพกับคนอื่น
อืม
อืม
แล้วเราต้องเป็นแบบนั้นไหม
อืม
แค่นั้น
อืม
เป็นแบบนั้นไปทุกแบบไหมแค่นั้น เขาบอกว่าไอ้เนี่ยเจ็บแต่เก็บอาการ
คือ คือเจอดอกนี้เข้าไปเนี่ยคือกันเนี่ยเขาก็สวนเพราะว่า ไอ้พยายามจะโยงไง
<laughs> ค่ะ
โยงแล้วก็มัดกันกับธรรมนัสบ้างกับคนโน้นคนนี้บ้าง
ค่ะ
กันก็อธิบายว่าถ้าใช้ตรรกะเดียวกันว่าอยู่กับใครถ่ายรูปกับใครต้องเป็นคนของคนนั้นหรือเป็นเหมือนกับคนนั้นเป็นขบวนการเดียวกัน
ค่ะ ใครเขียนบทให้เขาก็ไม่ได้ควายนะ
นะ คือการพูดว่าใครเขียนบทให้เนี่ย
แม่งดูถูกคนชิบหาย
ดูถูกคนแล้วก็ อะไรรู้ไหมปองไม่รู้จะโต้อะไรเขาไง
ใครเขียนบทให
เออ้ แล้วที่คุณพูดอะใครเขียนให้พูดจ๋อยจ๋อยจ๋อยทำหน้าแบบกลางฉันเป็นนักการเมืองใหญ่เนี่ยใครเขียนบทให้ใครสอนการวาง character ให้
นี่คือสมัยเดียวนะสมัยแรกนะ ด้วยไม้กระดานแผ่นเดียวนะ
พูดแบบว่าโอ้โหเหนือชั้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใครเขียนบทให้ คือดูถูกคนอื่นเขา เป็นนักการเมืองที่ดีไม่ได้หรอกค่ะ เราเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเราต้องไม่ดูถูกใครเพราะกันก็เป็นพี่น้องประชาชนของเรา อย่างน้อยที่สุดเขาก็ไปตากแดดตากฝนกินนอนอยู่ตรงริมชายแดนแล้วว่า ไปช่วยทหารไปช่วยพี่น้องประชาชนอะและไออะไปบ้านสักครั้งยัง คนในพรรคไออะไปบ้านสักครั้งหรือยัง น้องน้ำแข็งอย่าทำอย่างนี้นะ หรือใครที่เอาน้องน้ำแข็งไปออกรายการบ่อยๆก็อย่าให้ทำอย่างนี้นะ ทีนี้คุณปวินที่โตเกียวเกียวโตเขาบอกเขาดูรายการนี้ กันจอมพลังเนี่ยใช้ประเด็น112ตอบโต้ไอซ์ ระหว่างการโต้เถียงปวินบอกว่ามันเป็นวิธีที่อันตรายในการเบี่ยงเบนความสนใจเรากำลังพูดถึงเรื่องความโปร่งใสทางการเงินผลประโยชน์ทับซ้อนในฝ่ายการเมืองแบบธรรมนัสเราต้องการข้อเท็จจริงทำไมถึงเอาประเด็นล้มล้างมาล่ะ นี่เป็นไม้ตายอ้างเรื่องเจ้าแบบนี้ไม่ใช่การเบี่ยงเบนประเด็นธรรมดานะแต่เป็นการใช้สถาบันกษัตริย์เป็นเกราะกำบัง แล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่พยายามอธิบายเหตุผลก็จะถูกคนบิดเบือนประเด็นว่าอีนี่ล้มเจ้า มันก็ทำให้แบบ การสนทนามันหายไป ก็ยังโชคดีที่สรยุทธ์ดึงหัวใจการสนทนากลับมาได้คือมันไม่ใช่ว่าเบี่ยงเบนประเด็นแต่มันคือเรื่องจริง
คือนิดนึงพี่ปอมประวินอย่ามั่วนะคือไม่ใช่ว่าพอเป็นด็อกเตอร์พอเป็นอาจารย์สอนหนังสือเมืองนอกแล้วแบบพูดอะไรมาคนจะต้องเชื่อหมดนะ
อันนี้เราเอามาให้ดูเพราะว่าอะไรมาเพราะไอซ์เนี่ยแชร์
คือประเด็นแบบนี้ ที่การยกเรื่อง112เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าจะมาเอาเจ้ามาบางไม่ใช่แต่เขาใช้ตรรกะโต้กายไอซ์ว่าถ้าใช้ตรรกะเดียวกับคุณ แล้วไอซ์เป็นนักโทษคดี112ซึ่งจริงนะศาลตัดสินไปแล้วนะจำคุก6ปีนะกำลังอยู่ในกระบวนการสู้ต่ออุทธรณ์ฎีกาอะไรก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนไปยืนยุคู่กับคุณเนี่ยแปลว่าคนนั้นเขาต้องล้มเจ้าด้วยไหมก็ไม่ใช่ ไอซ์ตอบไม่ได้ไง มันไม่ใช่เรื่องการเบี่ยงเบนประเด็นการเบี่ยงเบนประเด็นคือการที่ไอซ์บอกว่าใครเขียนบทให้กันพูดอันนี้แหละคือการเบี่ยงเบนประเด็นประวิน
อืม อืม
เข้าใจไหม
อืมอืม
ไม่ใช่พอโอ้โหพอ112ปุ๊บประวินเนี่ยเหมือนผีโดนข้าวสารเสกเลย
ใช่ และประเด็นหนักก็คือว่าไอซ์รัชนกเนี่ยก็แชร์ประวิน แล้วก็เห็นด้วยกับประวินไอซ์ก็บอกว่าจนมุมตอบคำถามไม่ได้ก็ยกเอา112ขึ้นมาเอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะกำบังในการตรวจสอบและตั้งคำถามเดี๋ยวเธอดู เจ้าหน้าที่เรากำลังจะขุดสมัยที่เธอเนี่ย ว่าได้เรื่องเจ้า นี่คือสิ่งที่นี่คือความเป็นจริงที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็น digital footprint เรามี digital footprint นะ
นี่ไง
อันนี้เราไม่ต้องอ่านกันนะอ่านในใจกันนะ พอจะรู้พออ่านจบปุ๊บรู้เลยว่าพูดถึงใคร อ่านทีละบรรทัดกันนะรู้เลยว่าเขาพูดถึงใคร มีอีกไหม นี่ อ่านเลยรู้เลยว่าไอซ์รัชนกพูดถึงใคร
รู้เลย
อ่านรู้เลยว่าไอซ์รัชนกพาดพิงถึงใคร มีไหมจ๊ะ ไม่มีนะอันนี้เราหามาให้บางส่วนนะเพื่อจะให้รู้เลยว่า กันจอมพลังเนี่ยเขาจะสนิทกับธรรมนัสอะไรยังไงเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเรารู้เมื่อไหร่เราจะมาเล่าให้ฟัง
อืม
แต่เอาประเด็นที่ว่า ไอซ์เนี่ยพูดถึงกันจอมพลังในแง่ของความเป็นจิตอาสา อย่างน้อยในแง่ความเป็นจิตอาสาก้อนเนี้ย
อืม
ก้อนกันจอมพลังเนี่ยเขาก็เป็นที่พึ่งพาอาศัยกับพี่น้องประชาชนแล้วว่า
แล้ว เขาเหนือกว่าพวกคุณทั้งพรรคเลย
แต่ส่วนพวกคุณน้ำพักเนี่ยวันๆเอาแต่หนึ่งจะเอาเงินภาษีเราเป็นหมื่นๆล้านบาทไปแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วจะหมวด1หมวด2เลยจ้องเลยหมวด1หมวด2มาตรา112 116เลยใช่ไหมฉันถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเป็น ในสายตาพวกคุณเนี่ยมันเกะกะอะไรขนาดนั้นเหรอ ถึงจะต้องแบบว่าก้าวล่วงกันถึงขนาดนี้หยาบคายกันถึงขนาดนี้แล้วคนแบบนี้เธอเอามาออกรายการได้นานๆขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เธอก็สัมภาษณ์วิจารณ์ฉันได้นะเพราะเธอก็วิจารณ์ฉันอยู่แล้วเพราะเรากับกนกก็เป็นคดีกันอยู่ พี่ไม่เคยพูดถึงคนนี้มานานมากแล้วนะพี่อยากไปพูดถึงในศาล
อืม
เป็นคดีกันอยู่ แต่วันนี้ต้องขอพูดเราไม่ได้พูดแทนกันจอมพลังเพราะเราเองเราก็ไม่รู้จักกันจอมพลัง
คือ เราเนี่ยไม่ได้ไปการันตีความบริสุทธิ์ของกันจอมพลังในทุกเรื่องเรากำลังพูดว่าสิ่งที่กันเขาทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับประชาชนกับประเทศชาติใช่ไหมส่วนเรื่องส่วนตัวเขาเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขาไปก็ว่ากันไป
ขออนุญาตกดส้นตีนค่ะมีคนขออนุญาตกด <laughs> พี่ปองค่ะขออนุญาตกดส้นตีนได้ไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะ คนใจบาปนะคนใจบาปน่ะ